สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะ พามาชมครับผมหลวงปู่ทวด วัดสะบ้าย้อยครับผม หรือที่เรียกกันเสิ่นเจิ้นครับประสบการณ์เครื่องบินตกอันโด่งดังครับผมที่ประเทศจีนครับผม ครับผมเรามาชม องค์พระกันเลยครับผม ครับผมและองค์พระ ออกแบบสวยงามมากครับผม ออกแบบเป็นรูปรอยองค์ครับผม ออกแบบได้สวยงามมากครับผม เนี่ยเนื้อว่านเก่าๆแห้งๆครับผมออกสีดำๆครับแล้วก็มีผง คราบว่านขาวๆครับผม ตามซอกเรามาลงกล้องดูกันครับผม ครับ ใต้ฐานบัวต้องมีเส้นคมๆประมาณนี้ครับผม เนื้อว่านต้องแห้งๆ ใบหูหลวงปู่ ตรงกลางครับผม ด้านล่างต้องมีบุบเข้านิดนึงครับผมมีรอยนิ้วมือครับ